สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ All Star Tower Defense กันอย่างเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับทุกคน All Star จะได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับทุกคนถ้าดูจากเวลาก็น่าจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์น่าจะเป็นวันเสาร์นะผมว่านะเดี๋ยวดูเวลาของ Star Pass ก่อน Star Pass เหลืออีกแปดสิบสี่ชั่วโมงน่าจะเป็นวันเสาร์ครับเท่าที่คำนวณนะเออแปดสิบสี่วันเสาร์ประมาณนั้นนะครับทุกคนจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับอัปเดตหน้าตัวเจ็ดดาวเข้าแน่นอนนะครับทุกคน Stardust ผมก็เตรียมไว้แล้วเพชรก็เตรียมไว้แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เตรียมคือตัว EXP ที่จะใช้อัพนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาโซโล่ตั๋ว exp ครั้งแรกนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับการที่เราจะไปลงตั๋วเราจะไปลงมั่วๆไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องหาข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าตั๋วมันจะได้แค่วันละหนึ่งใบเท่านั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมได้ทำการ search มาที่ YouTube นะครับทุกคนลงตั๋ว EXP All Star ครับมีหลายช่องมากนะครับทุกคนที่เขาทำคลิปสอนนะครับเดี๋ยวผมขอดูอันแรกแล้วกัน ลงตั๋ว EXP แบบตึงๆ All Star Tower Defense โอเคครับขอดูช่องนี้แล้วกันนะครับทุกคนสมัยบ่อยสองตู้โนหนึ่งโอเคเดี๋ยวดูช่องของพี่เขาแล้วกันตัวละครที่เข้าไปมีทันจิโร่ไอเซนแอตตาหนวดดำไอจังแล้วก็สปีดวากอนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมดูคลิปของพี่เขาจบเลยแล้วกันนะทุกคนนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
One hour later.
โอเคครับทุกคนผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจวิธีการลงแล้วทุกคนนะอ่าหัวใจสำคัญของการลงตั๋ว EXP คือแอตตานะครับแล้วก็ wave ที่สามนะทุกคนศึกษาวิชาและดูมาหลายคลิปแล้วนะครับถ้าพอกันแล้ว let's go ลงตั๋วกัน มาลุยกันวาง speed ไปก่อนเลยโซโล่ตึงๆจะผ่านไหมเนาะ <laughs> มาลุยกันครับ คูณสองมาเตรียมอัพเงิน เราจะผ่านไหมโซโล่ extreme ของเรา มันมาแล้วไอ้พวกตัวชะลอมันมาแล้ว เปิดคูณหนึ่งโอเคเตรียมวางแอตตาเลยตาแอตตาเตรียมเลยเซี่ยววิ บอกเลยว่าเซี่ยววิแน่นอนแอตตาเรา ชึบชึบชึบมันมาแล้ว ตังเด้ง ตังน่าจะเด้งแถวแถวเนี้ยคือแบบปิ่มปิ่มอ่ะ โคตรปริมอ่ะ ตังเด้ง ตังมา ขอตัง ตัง ตังมา ฮึบ ตูม เป๊ะ จังหวะต้องเป๊ะ ปึ๊บโอเคครับ up speed ขึ้นไปสวย ปิด wave มา ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า เตรียมทันกิโลเลย เตรียมทันกิโล ตูม ตังมา โอเคทันกิโลใส่ไป สวย โอเคครับ เรายังไม่เปิด wave นะปิด wave ไว้ก่อน สามตัวน่าจะรับ wave ได้อยู่มั้งผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเพื่อความชัวร์ใส่ไอจังให้ดีกว่า มับเข้าให้โอเค เปิด สวย มา wave สามรับ wave นี้ให้เสร็จก่อน อัพไอจังขึ้นไปห้าร้อยโอเคครับ มอนยังไม่หมดนะ ตื่นเจลตื่นเจล เพื่อความแน่ใจของเรา ต้าแอตตา ต้ามุมนี้สักตัวดิ อ่าโอเคครับ มา up speed ขึ้นไปหนึ่งที เอ้ยหลุดหลุดหลุดมาหลุดมาหลุดมาโอ้โห ได้เสียวครับได้เสียว สวยงาม เดี๋ยว up speed ขึ้นอีกสักหนึ่งขั้น โอเค จำแมวเหลือกี่ตัวเหลือตัวแอร์เหลือเฉพาะตัวแอร์ครับครับเราจะทำการเปิด wave เลยทีนี้ up ไป up ไป up ไอจัง up ไป up ไป รอ wave ห้า wave ห้ามาเราจะ up ทันจิโร่ wave ห้ามาแล้วปิดก่อนปิดก่อนโอเคครับ up ทันจิโร่ไว้สักสองขั้นสวยงาม up ไอจังขึ้นไปอีกโอเควางแอตตาตรงนี้สักนิดสักหน่อย แล้วใส่แอตตาตรงนี้อีกหนึ่งตัวโอเคถือไปไหวไหม ถามใจเธอดู <laughs> เดลครับ พวกนี้มันตัวทรงพลังต้องใช้ทันจิโร่กระตืบมันพวกเนี้ยไหวเป้าไหวเป้าทันจิโร่ไหวเป้า ตอนนี้ไอจังเรา buff อยู่ที่เท่าไหร่ buff ไอจังเราอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ต้องการ สามพัน โอเคได้อยู่ เปิดขึ้นมาอีกดิ คูณสองสักนิดสักหน่อย มอนเลือดเท่าไหร่ เลือดหนึ่งแสน ทันจิโร่เราตีเท่าไหร่โอ้ยแสนแปดชิวๆคูณสามไปเลย โอเคครับ อัพไอจังขึ้นไป เอ๊ะหมด อัพไอจังขึ้นหน่อยแล้วกัน ฮึบ โอเค ฮึบฮึบ เปิดยังเปิดเว็บมา ไหวป่ะคนดูแปดพันคูณสองโอเค ปิดเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอเซนสักตัวดิไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้วางไอเซนช่วยสักหนึ่งตัวแล้วกันไหวไหมคนดู กดดำสโลไว้หน่อยแล้วกัน ครับ แอตต้าอีกสักตัวแล้วกันเนาะ ทันจิโร่ damage เท่าไหร่ตอนเนี้ยทันจิโร่ damage สามแสนพวกทรงพลัง damage สี่แสน น่าจะได้อยู่ โอ้สี่แสนเลยเหรอ damage อะ ไหวปะเนี่ย แอตต้าสักตัวแล้วกันเนาะไหวเปล่า ปั๊บสองร้อยห้าสิบแล้ว โอเค ใส่ slow ไว้หน่อย น่าจะได้อยู่ โอเค จะผ่านไหมวันเนี้ย <laughs> ตื่นเจลตื่นเจลได้อยู่ครับได้อยู่ อ่า เปิดเลยเปิดเลย ครับมา คูณสามไปเลย เหลือแค่ตัวโคนแล้วก็ตัวทรงพลังฝั่งนี้ ไอเซนขั้นไหนวะ Full เอ โอ อี วะ ขั้นนี้เหรอ โอเค ไอเซน Full เอ โอ อี สักสองตัวดิ น่าจะได้อยู่ สองหมื่นสาม สองพัน ได้อยู่ครับได้อยู่ พันปะพันหนึ่ง โอเคได้อยู่ เว็บสิบมา ใส่ไอเซนเข้าไปอีกดิ อ่า โอเค ชึบชึบชึบอัพเข้าไป ไอเซนสวยงาม วางไอเซนอีกสักตัวดิ เว็บเหรอ เว็บสิบสองมาดิ เอาได้ เข้าไป ไอเซนอีกสักตัวดิ ฮึบฮึบฮึบโอเค ทันจิโร่ เว็บสิบสามมาเลยมาเว็บสิบสามมาเลย โอเคเดี๋ยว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 วางตัวไม่ทัน ใจเย็น ไอเซน full เอ โอ อี แล้ว ใส่ไอเซนเข้าไปอีกดิ หนึ่งสองสามสี่โอเค ไอเซนอีกตัวดิ หนึ่งสองสามสี่สวยงาม ไอเซนไปอีก เอาไป หนึ่งสอง โอเคครับ แล้วก็จะวางเป็นแอตตาปรับ แอร์ไปเลย แอร์ แอร์ First Air โอเค ถ้าเราปรับเป็น First Air ไปเลย ต้า เฮ้ย ฉิวเฉียดมากคนดูเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน ผมลายตามากตอนเนี้ย โอเค <laughs> ตัวแอร์เกือบชนบ้านแม่งเอ้ย เกือบแล้ว ตัวหนึ่งปึ๊บโอเค มา รับเวฟเลยทีนี้ ไหวเปล่าไหวเปล่าถามใจเธอดู <laughs> น่าจะไหวชิวแล้วล่ะครับตื่นเต้วตื่นเต้ว เรียบร้อยครับโอเค ในที่สุดเราก็จะโซโล่ตั๋ว exp ผ่านแล้วนะครับทุกคน เป็นการโซโล่ครั้งแรกในชีวิตของเราเลย โอ้โห โอ้โห โคตรจะตึง ในที่สุดเราก็โซโล่ตั๋ว exp ผ่านแล้ว เรียบร้อยครับ อันนี้เข้ารัศมี เลือดไหลเป็นสายน้ำอ่ะ ปุ๊บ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 นี่ แตกไป เปิดเอฟเฟกต์ก่อนจบหน่อยแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ดิ โอเค นี่แหละ นี่แหละทันจิโร่ตี เรียบร้อยครับ ในที่สุดเราก็โซโล่ผ่านแล้วนะครับทุกคน <laughs> ตั๋ว exp ค่ะ เป็นละนาว ชิวไหวชิวไหวชิว สบายสบาย baby easy